อืมเดี๋ยวเพิ่งไป
อืม อันนี้ให้มันเดินไหม
เห็น มามี มามีเมื่อกี้ยันเห็นในมือถือใน ติ๊กต็อก นะเขาอะทดลองนี่นะ ทดลองไอตัวเนี้ยมันมี เหลืองๆอะไรไม่รู้ ดุกดิกออกมา เห็นไหมดูไหมล่ะ
หัวมันเป็นสีแดงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ มันเหรอ
นี่ไง
มันหัวมันมันเต่าเลยอ่ะ
อืม
มันก็หบหดหัวได้ด้วย
น่ากลัวแล้วข้างในมันมีอะไร
เฮ้ย ทำไมมันหัวโผล่อีกข้างหนึ่งได้ด้วยอ่ะ
ไหนฮะ
มันกลับหัวได้
แบบหมู
ไหนเราเอาที่กั้นดิ อ้าวทำไม ใช้กันอื่นได้ไหมอ่ะอันนี้ของกินน่ะ
คัตเตอร์
อันนี้ก็ได้อันนี้ไปกั้นมันไหม ดูดิ ถ้ามันชน ชนที่ปุ๊บไปต่อไม่ได้
ก็ไปทางนู้นนะ
อืม
เออว่ะมันก็ไปทางใหม่สิ
ต้องไป วายทับหัว
อ้าวทับหัวเหรอ ชน อ๋อขอโทษ
ตอนนี้หัวมันอยู่ตรงนี้นะ ไปทับมันทำไม
ไม่ได้ทับ มันเต่าเลยอ่ะ
แต่เต่ามันออกรูตูดไม่ได้นะ
บอกว่า นี่ไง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  ชนชนชนไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้ไปไม่ได้ เหมือนเต่าผสมหอยทาก
หืมหลวนกลัว
มันมันก็กลัว
หนูก็กลัว
มันดูแย่มากเลย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกลับลำเอง
แหม่มัน ทำไมหัวมันเหมือนไส้เดือนเลย
ไม่มันหัวมันยาวมากเนี่ย
หัวมันเหมือนไส้เดือนเลยอ่ะ
ใช่
มันเหมือนไส้เดือนเลยอ่ะ อืม อืม กั้นอีก
เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นผีเสื้อจิ๋ว
หยกเลี้ยงมันได้ไหมอ่ะนะ
เอาเอาผมให้มันกินดิ หนูจะเลี้ยงตัวนี้เหรอ
ใช่ มันกินอะไรอ่ะ
กินผมกินฝุ่น
เดี๋ยวฉันแกะมาให้ ไม่เอาดีกว่า เออ
เดี๋ยวผมหลุดหัวล้าน
เออ เออห้ามด่าฉันนะ ฉัน ฉัน
หนูลองเอาผมให้มันกินดูดิมันจะกินเปล่า เขาบอกว่ามันกินผมกินฝุ่นอะ
อย่าอย่าว่าฉันนะ ฉันเก็บไว้เยอะเลย
เจ๊ไม่มีคิ้ว
แค่ไม่มีคิว
ไม่ ไม่มีเจ๊ไม่มี มันกินเส้นคิ้วไหมอ่ะ
กินมั้ง
เอ้า มีไหมเนี่ย